สวัสดีครับ ผมนายถาปกรณ์สังเงิน อยู่สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วันนี้ผมจะมานำเสนอรายงานเรื่อง วงจรบอกสภาวะอุณหภูมิของร่างกายครับ วัตถุประสงค์ของวงจรนี้คือสามารถวัดอุณหภูมิของร่างกายว่าผิดปกติได้หรือไม่ อุปกรณ์ของวงจรนี้มีดังนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบ 1. รีซิสเตอร์ ตัวต้านทาน 2. ไดโอด 3. ทรานซิสเตอร์ 4. เกือกม้า 5. คาปาซิเตอร์ ซึ่งคาปาซิเตอร์เราจะใช้ในวงจรนี้อยู่ 2 ชนิดคือ เซรามิกคาปาซิเตอร์และอิเล็กโทรไลต์คาปาซิเตอร์ 6. ตาไก่ 7. LED 8. ลำโพง 9. ถ่านจ่ายไฟกำลัง 9 โวลต์ 10. IC 11. แผงวงจรไข่ปลา 12. บัตรกี อุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดกระแส ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์ รูปแบบของวงจร ขั้นตอนดำเนินงาน โดยอิงจากรูปแบบของวงจรที่ได้ปรากฏขึ้นณเบื้องต้น ในการประกอบให้เราประกอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการความสูงต่ำที่สุดก่อน คือไดโอด รีซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ และอุปกรณ์อื่นๆตามลำดับ เมื่อจัดวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสร็จแล้ว ให้ทำการบัดกรีอุปกรณ์ให้เชื่อมกับตัวแผงวงจรที่เราเตรียมมาให้เข้าด้วยกัน หลังจากนั้นให้นำสายไฟมาบัดกรีเชื่อมกับแผงวงจร โดยอิงจากรูปแบบของวงจรข้างต้น เมื่อบัดกรีสายไฟเข้ากับแผงวงจรเสร็จ ให้นำถ่านที่มีกำลังไฟ 9 โวลต์มาติดกับแผงวงจร เป็นอันเสร็จการประกอบและสามารถดำเนินการต่อไปได้ ผลการดำเนินงาน หลังจากที่จ่ายไฟไป 9 โวลต์ ให้นำดิจิตอลโวลต์มิเตอร์มาวัดที่จุด 3.1 และปรับค่า VR1 ให้เป็น 3.100 โวลต์ หลังจากนั้นให้ย้ายไปที่จุด 3.106 และปรับค่า VR2 ให้เป็น 3.106 โวลต์ จะสังเกตได้ว่าเมื่อ ปรับค่าเสร็จไฟ LED จะติด หลังจากนั้นให้ทำการนำเซ็นเซอร์ มาไว้ที่บริเวณข้อพับต่างๆของร่างกาย เช่น คอ ข้อพับแขน และรักแร้เป็นต้น หากอุณหภูมิร่างกายของเราต่ำกว่า 37.5 องศา ไฟสีเขียวจะติดและ เท่ากับว่า เรามีอุณหภูมิร่างกายที่ปกติ แต่ถ้าร่างกายของเรามีอุณหภูมิตั้งแต่ 37.5 องศาถึง 38 องศา ไฟสีเหลืองจะติดและ เท่ากับว่าเรามีไข้เล็กน้อย และถ้าหากอุณหภูมิร่างกายของเราเกิน 38 องศาขึ้นไป ไฟสีแดงจะติดพร้อมกับเสียงเตือนจากลำโพง เท่ากับว่าเรามีไข้ที่สูงควรไปพบแพทย์ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ